อุ๊ยเทสลา
อืม
นี่สีส้ม
สวัสดีค่ะ อุ๊ย รถสวยมาก
รถสวยมากเทสลา
สวยอะทำใหม่หมดเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะฮานานี้ให้ยังสอน สวัสดีค่ะ หอนแล้วนะคะ โลตัส โลตัสขอนแก่นย่าย้อยอยากเข้าย่าย้อยอะ ย่าย้อยคืออะไรคะพี่
หืม
ย่าย้อย ยายูอี
โอ้
ย่าย้อย
เปลี่ยนชื่อ ยายย้อย
ย่าย้อยนะคะย่าย้อย เขาตีหน่อยอยากกินตีหน่อยเลย อยากกินแต่กินไม่ได้ สภาพครับปึ๊บ หารถจอดนะคะก็สิเข้าไปในโลตัส ได้ค่ะ โอ้
โอ้ยแม่
แม่
หัวรถ
อันนี้อยู่ในหูพัดออกอยู่ ไปค่ะ ไป
น้ำจำเป็นต้องเอามาให้เพื่อนกินที่น้ำเขาซื้อใส่กระติกก็ไว้กินเอง
อืม
อย่าไปถือคนบ้าแล้วไม่เอาดีกว่าลูกๆนะคะ ไปรอกันข้างบนเลยนะคะ
โอ้ ค่ะชั้นสองใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะพ่อนานะคะ ฮอตแล้วนะคะ
ใช่เดินเอาลูกเดินเอา
เราถาทีมงานกันมามามา ใบหอนใบหม่อน เอ้าสาวแอนก็มาตี ตีหน่อย
บ่มีเงิน
มีอยู่200เขาทางใดเด้ ไทยน้ำ คนลังออกมาแล้วนะคะโรดเดอร์พี่เอ้ย รถข้างหน้าเด้อบอกจากคล้องมานี่ เมื่อนี้มาเบิ่งอยู่ที่โลตัสขอนแก่นนะคะ โลตัสที่มีซุกี้ตีน้อยอยู่ตรงนี้นี่29แดดฮอนลายเอา โอ้ยอยากดัดฟันเลยอ่ะ ทำฟันจัดฟันเนี่ย นี่ไงย่าย้อย เออไปทางคุณละฮอน อู้แดดฮอนแห้งเนอะ
ใส่เสื้อ
ไป ขอแอร์ด่วน ไปโรงหนังหรือสิไปหาแนวกิน
หาแนวกินก่อนโรงหนังอยู่ครึ่งชั่วโมง
หิวข้าว อยากกินอันนี้แท้ กินบ่ KFC
ก็จะไปซื้อดอกคนละชุดไงก็ซื้อกับข้าวก็ได้
ข้าวไข่ ข้าวไก่แซ่บ กินไหม ว่างไหมอะ
ไม่คิวเยอะ คิวมันหลาย
คนหลายอะ ไปไส บ่หาแนวกินติ หนังอยู่ชั้นล่าง
ก็มันจบ เรามานี่ก่อนนะ
หึ ไป อุ๊ย อุ๊ย สวยแรง เออเครื่องประดับ กินหยัง มีอะไรที่แบบไม่ต้องรอไหมคะ เจ้าสิกินอิหยัง
ไม่เอา
ไป KFC แล้วแล้ว จบ บ่ซั้นก็กินวาฟเฟิลออกมาจั่งซื้อ KFC ไปกินเทิงรถ เพราะว่าเขาบ่ให้เอาแนวกินเข้าไปในโรงหนัง ไป ซื้อ KFC นะคะ59 บาท ไสล่ะ ต้องไปเอาบัตรฟรี
โอ้อันนั้นเขาโล่งแล้ว
ไผ
เขาโล่งแล้ว
ฮะ
เอออยู่ในโล่ง
เข้าไปข้างในแล้วบ่ หนังฉายจักโมง ไปเอาบัตรก่อนไหม ไปเอาบัตรแล้วค่อยมาสั่ง
เรื่องบ่
ฮะ ไปเอาบัตรเขาซั้นไป เราต้องบอกว่าจั่งใดบัตรฟรีบ่ นี่ เอาอยู่นี่ก่อนแม่นบ่ แล้วทีมงานเรา ทักถามเลาเบิ่ง
ก็คือถึงเทิง
ขึ้นไปเลยตี เอาขึ้นไปก็ขึ้นไป อุ๊ยอยากดูอ่ะ ปาดคน ใช่ เหยียบแตะตีนแม่แต่ sorry ค่ะ คายอ้อคายอ้อ เคยเบิ่งหรือยัง
ครั้งแรก
ครั้งแรก นะคะ ครั้งแรกของการดูคายอ้อคาย
สวัสดีค่ะ
คายอ้อคายแอนะคะคายอ้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เคยเบิ่งคายอ้อกันยังนี่
มันจอดิ
ยังเกาะ
หาอะไรดื่มด่ำก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
ปะปะปะหิวข้าว
เขาเอิญได้แชทกูมันจังขึ้นมา
โอเค
ต้องมาเอาบัตรเอาอย่าง จะเป็น
เพราะว่าหิวข้าวมาหันเลี้ยงใส่ KFC ได้พี่
เห็นอยู่บ่เคยจอดไอ้
แต่ควีนคนหลายอ่ะเทป
คนหลายเนาะ
มาหันเบาลงแล้วหน่อยลงแล้ว สรุปพอขึ้นมาแล้วเราก็ลงมาหาแนวกินนี่คือเก่า
ไอ้จริงมาวันนี้เนี่ยเขาก็จะมาถารัดผมละบ้างคนอาจ
ฮัลโหล
เขาอาจจะมารอรับเอาบัตรฟรีตรงนี้เลยสิไหม
ใช่ไหม
กำลังลงไป
ใช่
แล้วเราก็ต้องมาท่าเอาแม่นบ่
ชั้นหนึ่ง
อย่าเบิดคือมื้อนั้นนะคะ มาท่าเอาแล้วบ่ได้
ไม่หมดหรอกเพราะว่าทีมงานเราน่าจะได้ก่อน
อา
ใช่
โอเค
เพราะว่าเขาหนาสีอัน
โอเคค่ะ
เขาน่าสิประกาศแล้วแล้วเขาเสียอาจจะมาอีกสิไม่อยากขึ้นรถบัสได้สิแม่
นี้แล้ว
อืม
ฉะนั้นแหละแต่ว่าเขาว่าน่าจะเหมาและแจกบนรถบัสเลยให้มาขึ้นรถบัสด้วยสิแม่นบลา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้ล่ะ อืม
แบบนั้นเนาะคิดว่า
ไม่เป็นไรหรอก
เขาเจ้าก็หอดแล้วระบางอะไรนะรถ
บางคนก็ฮอดแล้วเดะ
พี่อยากเปลี่ยนเป็นโปรรายเดือนนะทำไงดีวะ
อะไร
เน็ตอ่ะ
เข้าศูนย์เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ล่ะ
AIS แหละ
ไป ไปกิน KFC บ่
ไม่อยากกินไก่มากบ้างกินมันอยู่
อยากไหมมันถูก โอเคค่ะพ้อกันคลิปหน้า อัปคลิปก่อน
นั่นเป็น
<chuckles>